มาอีกหนึ่งพัน combo มา มาอีกหนึ่งพันสอง มาอีกโอ้ยสองพันเลยครับผม มาอีกหนึ่งพัน มาอีกหนึ่งพันสองร้อย มาอีกสองพัน มาเราตัวเด้งมาครับ เท่าไหร่สี่พันสี่ร้อยหกสิบครับผม โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกม Fortune Tree นะครับผมหรือว่าต้นไม้แห่งโชคลาภนะครับผมพวกผมศาสตราจารย์เดฟเช่นเคยนะครับผม มาลุยเกม คาร์ พี จี นะครับผม มาจะเริ่มเล่นที่หมุนละยี่สิบนะครับผมเปิดเทอร์โบไปด้วยเพื่อความรวดเร็วบายครับผม ดูว่าวันนี้ต้นไม้นำโชคแจกเราเท่าไหร่นะครับผมมาก่อนยี่สิบหกโอ้ยมีตัวไอหนึ่งร้อย มาหนึ่งร้อยยี่สิบ มาอีกสองร้อย มาเราก็ตัวเด้งมาครับผมคอมโบนี้สี่ร้อยสี่สิบหกครับผม มาเราตัวเด้งมาแล้วปรับหมุนขึ้นเป็นหมุนสี่สิบไปเลย มาหนึ่งร้อยสี่สิบ มาเก้าสิบ มาหนึ่งร้อยยี่สิบ มามีตัววายสี่ร้อยหกสิบ มาหนึ่งร้อยหกสิบ มาเราก็โตเด้งมาครับผมคอมโบนี้เก้าร้อยแปดสิบหกครับผม ไปเราก็โตเด้งมาแล้วปรับหมุนขึ้นไปหกสิบไปเลย มาเจ็ดสิบแปดโอ้ยมีตัววายครับผมสามร้อย มาอีกสามร้อยหกสิบ ตัววายคอมโบมาโอ้ถุงทองหกร้อยโอ้โหแล้วก็ตัวเด้งมา โอ้โหหนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปดเลยครับผมคอมโบนี้ ไปเรามากันตัวเด้งมาแล้วขยับหมุนไปอีกแปดสิบ มาหนึ่งร้อยสี่ มาสี่ร้อย มาสี่ร้อยแปดสิบ มาแปดร้อย มาเราตัวเด้งมา เท่าไหร่ครับคอมโบนี้หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ครับผมโอ้โห ไปอยู่ที่หมุนแปดสิบ คอมโบมาสี่ร้อย มาสี่ร้อยแปดสิบ มาอีกแปดร้อยครับผมถุงทอง มาหนึ่งตัวเด้งมาอีกเท่าไหร่ครับผมหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ไปขยับหมุนไปครับผมหนึ่งร้อยไปเลย โอ้ยเปลี่ยนหมุนมาเริ่มเงียบครับผมเริ่มฟรีทิ้ง มาหนึ่งร้อยสามสิบ มามีตัววายมาห้าร้อย มาเป็นหกร้อยครับผม หมายหนึ่งพัน มาแล้วก็โต๊ะเด้งมาเลยเท่าไหร่ครับสองพันสองร้อยสามสิบ ไปต่อ มาหนึ่งร้อยสามสิบมาห้าร้อยคอมโบมา มาหกร้อยเต็มแผง โอ้ยถุงทองมาหนึ่งพัน มาหนองตัวเด้งมาเท่าไหร่ครับ สองพันสองร้อยสามสิบโอ้โหเน้นๆครับผม มาต้นไม้นำโชคครับผมเขย่าทองมา หนึ่งร้อยสามสิบ มาอีกห้าร้อย มาอีกหกร้อยครับผม มาอีกหนึ่งพัน มาหนองตัวเด้งมา มาอีกสองพันสองร้อยสามสิบครับผม มาปรับหมุนขึ้นเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบไปเลย ปรับขึ้นทีนี้ครับผมมาหนึ่งร้อยห้าสิบหกไม้หกร้อยคอมโบตัววาย ไม้เจ็ดร้อยยี่สิบ ไม้หนึ่งพันสองร้อย มาเราก็ต่อเด้งมา สองพันหกร้อยเจ็ดสิบหกครับผมคอมโบนี้ ไปไม่พอปรับขึ้นอีกไปสองร้อยเลยไป มาสองร้อยหกสิบ มาอีกหนึ่งพันคอมโบมา มาอีกหนึ่งพันสอง มาอีกโอ้ยสองพันเลยครับผม มาออโต้เด้งมาต้นไม้นำโชคสี่พันสี่ร้อยหกสิบครับผมคอมโบนี้ โอ้โหเน้นๆมาอีกสองร้อยหกสิบ มาอีกหนึ่งพัน มาอีกหนึ่งพันสองร้อย มาอีกสองพัน มามันโตเด้งมาครับ เท่าไหร่สี่พันสี่ร้อยหกสิบครับผม โอ้โหสวยๆครับผมโอเคผมขออนุญาตหยุดไว้แค่นี้ก่อนแล้วครับผมตอนนี้ยอดรวมอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับผมโอ้โหสำหรับเกม Fortune Tree นะครับผมวันนี้แจกมาดีมากๆเลยครับผมทุกคนอย่าลืมเล่นเกมนี้นะครับผมโอเคครับผมขอให้ทุกคนเฮงๆแต่เยอะนะครับผมเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ